ขับรถไฟฟ้าจากอุดรมาขอนแก่น ค่าไฟกี่บาท อยากรู้เดี๋ยวพี่บูมจัดให้ครับ แต่ก่อนผมใช้รถน้ำมันค่าน้ำมันอยู่ที่ประมาณ แปดร้อยถึงหนึ่งพัน บาท อุดรขอนแก่นระยะทางอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด กิโลครับ ผมเดินทางไปกลับรวมเที่ยวระยะทางรวมกันประมาณ สามร้อย กิโล ขามาชาร์จไฟเต็มนะครับ ใช้ไฟไปแล้วประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ อันนี้เที่ยวเสร็จแล้วนะครับกำลังขับรถกลับบ้าน กลับมาถึงบ้านตอนนี้แบตเตอรี่เหลือ ยี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ครับ ผมจะทำการชาร์จโดยใช้เครื่องชาร์จพกพาที่แถมมากับตัวรถ เครื่องชาร์จตัวนี้กินไฟ สิบสาม แอมป์หรือประมาณ สองพันแปดร้อยหกสิบ วัตต์ครับ และถ้าเราต้องการชาร์จให้เต็มต้องใช้เวลา สิบหก ชั่วโมง สี่สิบ นาที เราจะมาลองคำนวณเป็นค่าไฟฟ้าแบบคร่าวๆดูครับ เครื่องชาร์จ สองพันแปดร้อยหกสิบ วัตต์ หารด้วย หนึ่งพัน ได้ สองจุดแปดหก หน่วยต่อชั่วโมง คูณ สิบหกจุดสี่ ชั่วโมง เท่ากับ สี่สิบหกจุดเก้าศูนย์ หน่วย ผมลองคิดเป็นค่าไฟ ห้า บาทต่อยูนิตนะครับ คูณ ห้า เท่ากับ สองร้อยสามสิบสี่บาทห้าสิบ สตางค์ครับ คิดแบบคร่าวๆนะครับ อุดรขอนแก่นรวมแล้วประมาณ สามร้อย โล ค่าไฟอยู่ที่ประมาณ สองร้อยสามสิบ บาทครับ